มีการพบหลักฐานที่สันนิษฐานได้ว่าร้อยเอ็ดเป็นชุมชนโบราณมาแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์โดยชุมชนเหล่านั้นมักอยู่บริเวณลุ่มน้ำและใกล้กับแหล่งเกลือสินเธาว์ และพบว่าพระพุทธศาสนาได้แผ่ความร่มเย็นมายังแผ่นดินผืนนี้ตั้งแต่สมัยทวาราวดีประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงพุทธศตวรรษที่สิบห้า ที่ตั้งของเมืองร้อยเอ็ดอยู่บริเวณกึ่งกลางของภาคอีสานมานานกว่าสองร้อยปีเคยเป็นเมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองมาแต่ครั้งอดีตกาลมีชื่อว่าสาเกตนครเป็นเมืองแห่งบึงพลานชัยและทุ่งกุลาร้องไห้ที่อยู่บริเวณตอนล่างของจังหวัดอันถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดมีกลิ่นหอมและนุ่มเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นข้าวพันธุ์เฉพาะของชาวร้อยเอ็ดที่ไม่มีพันธุ์ข้าวชนิดใดจะทัดเทียมได้
บรรยากาศที่จังหวัดร้อยเอ็ดในตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มที่จะมืดลงแล้วนะคะเพราะว่าเข้าสู่อากาศหนาวกันแล้วล่ะค่ะและเราก็ได้รู้จักกับความเป็นมาของจังหวัดร้อยเอ็ดกันไปแล้วนะคะในตอนนี้จะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศเตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยและร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เวลาสิบแปดนาฬิกา
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการขับร้องเพลงชาติของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่แสดงถึงความสามัคคีของคนในชาติ และในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดระนองในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ